สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวัน บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นแบบไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ตรวจพบหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนค่ะปกคลุมอยู่บริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมหิมาวลีค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตรวจพบเมฆมากค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงแรง กระจายตัวอยู่ในบริเวณของทะเลอ่าวไทย หน้าชายฝั่งของจังหวัดชุมพรค่ะ และตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางในบริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาพเรดาร์สถิงพระค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลาง และแรงกระจายตัวอยู่ในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ และหน้าชายฝั่งของจังหวัดสงขลาค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์ องศาเซลเซียสค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี และอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วัดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าและว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ โดยบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ วัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะเจอกับลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณของทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งค่ะ ไปดูรายจังหวัดกันค่ะ เพชรบุรีค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะคะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ชุมพร พัทลุง สงขลาค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจังหวัดของสุราษฎร์ นครศรีธรรมราชนะคะ จะมีฝนมากกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนัก ฝนตกหนักสะสม และลมกระโชกแรงค่ะ และขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ และขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อไปตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเร็วลม สิบห้ ห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ บริเวณทะเลนะคะ จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนค่ะ วันนี้จนถึงพรุ่งนี้ค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ จะลดลงเหลือร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้ค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน